ตัวนี้ค่อนข้างจะใช้งานหนักได้เลย สวัสดีครับ
ผมแฮมนะครับจากเพจ Puma 2 Thailand ครับ
ผมช่างปุ้ยครับ
สวัสดีครับช่างปุ้ย
ครับ
วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับแท่นตัดไฟเบอร์ 14 นิ้วนะครับเป็นรุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งของทาง
ครับ
Puma Power 2 นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันดีกว่าว่าดีไซน์เป็นยังไงนะครับกล่องนะครับ Puma แน่นอนเป็นสีน้ำเงินครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Puma อยู่แล้วนะครับแล้วด้านหน้ากล่องนะครับยังมีรูปสินค้านะครับชื่อรุ่นนะครับชื่อแบรนด์แล้วก็มีทั้งสเปคนะครับกำลังรอบกำลังวัตต์ต่างๆนะครับลูกค้าก็สามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องกันดีกว่าครับว่าจะท็อปอย่างที่ผมว่าไว้หรือเปล่าไปครับ
ใช่
โอ้รูปลักษณ์ดุดันสวยงามนะครับตามที่ผมพูดไปเลยนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคแล้วก็ดีไซน์กันเดี๋ยวผมให้พี่ปุ้ยนะครับเป็นคนอธิบายฟังดีกว่าเลยครับช่างปุ้ย
ครับ ใช่ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันก่อนเลยดีกว่า
ครับ
จุดแรกก็จะเป็นตัวฐานตรงนี้นะครับออกแบบมามั่นคงแข็งแรงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้
ครับ
ที่เพิ่มความแข็งแรง
อ๋อคือเขาใส่ใจถึงแบบเอาเหล็กนี้เพื่อแบบ
ใช่ตัวนี้เพิ่มความแข็งแรงด้วยแล้วก็เป็นตัว safety ด้วย
มั่นคงมากขึ้นนะ ครับผมอ่ะต่อไปครับช่างปุ้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปริงนะครับแบบแบน
แบบแบน
ใช่แบบแบนนี่ดียังไง
ครับ
ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้น แล้วก็จะมาถึงตัวดีไซน์นะครับก็จะเป็นตัวคอตัวนี้ตัวคอก็จะมีออกแบบมามีตัวคานตัวเสริมให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกที่เราดีไซน์ใหม่แล้วก็มาดูดีไซน์ต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแฮนด์ตัวนี้
ครับ ครับ
เขาเรียกดีไซน์ครับเป็น D handle เป็นดีไซน์จับเป็นรูปลักษณ์ครับจับ
ครับคือมันยังไงเอ่ย อ๋อโค้งมนรับกับมืออ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึงตัวมอเตอร์นะครับสูงถึง
ครับ
2,300 วัตต์เลยทีเดียว
รุนแรงนะช่างปุ้ย
ใช่ แล้วอันนี้ทำรอบได้สูงสุดถึง 4,000 รอบต่อนาทีเลย
ครับ ครับผม
แล้วส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือระบบชุดเฟืองเนี่ยก็จะเป็น
ครับ ครับ
tolerance เกรด 7 เลย
ครับคือ tolerance เกรด7เนี่ยมันคือค่าความคลาดเคลื่อนใช่ไหมครับช่างปุ้ยคือถ้ามันยิ่งสูงเนี่ยค่าความคลาดเคลื่อนมันก็ยิ่งน้อยความผิดพลาดก็ยิ่งน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะตัดเนี่ยส่งผลมาถึงการตัดเนี่ยจะเที่ยงตรงขึ้น
แล้วมันส่งผลยังไงบ้างครับช่างปุ้ย ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ส่วนเสียงเนี่ยเสียงก็จะเงียบขึ้นด้วย
อ๋อก็คือเหมือนแบบพอช่องมันน้อยทุกอย่างก็จะ
ใช่
ตรงขึ้นแล้วก็เสียงเบาลง
ใช่ครับ ครับแค่นั้นยังไม่พอเรายังมีอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือลูกปืนภายในนั่นเอง
ครับ
ที่เราใช้เป็นลูกปืน NSK เลย
โหพูดมาสักขนาดนี้แล้วผมชักอยากจะเห็นแล้วสิว่าการทำงานเนี่ยเป็นยังไงขอฟังเสียงหน่อยนะครับช่างปุ้ย
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันครับช่างปุ้ย เสียงดีมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ผมเอาไมค์อยู่ใกล้ๆน่าจะได้ยินกันชัดแน่นอนว่ามันไม่มีเสียงแกว่งหรือเสียงอะไรจากใบหรือชุดเฟืองต่างๆนะนิ่งมากๆแถมฐานนะมั่นคงมากๆนะครับไม่มี
ครับ ใช่ มันคงเลยมาตรฐานเลยครับ
ที่สำคัญเนี้ยอยากรู้แล้วแท่นตัดไฟเบอร์นะครับรุ่น PM1421C เนี่ยเหมาะใครกับช่างปุ้ย
เหมาะสำหรับช่างมืออาชีพนะครับ
ช่างมืออาชีพนะ
ใช่เป็นงานเหล็กเลยเป็นงานเหล็กทุกชนิดเลยครับใช้ได้
ครับ ครับ ครับผมก็ขอฝากนะครับแท่นตัดไฟเบอร์ 14 นิ้วนะครับรุ่น PM 1421C ไว้ด้วยนะครับและยังมีอีกเรื่องนึงนะครับตรงนี้นะครับจะมี
ครับ
label นะครับจะมี serial number นะครับลูกค้านะครับที่ซื้อเครื่องแท่นตัดไฟเบอร์ตัวนี้ไปสามารถนำไปกรอกนะครับผ่านแอปพลิเคชันทีมนะครับเอา
ครับ
serial number นี้ไปกรอกปุ๊บเครื่องมือของท่านนะครับก็จะการรับประกันนะครับยาวนานถึง 1 ปีเลยนะครับแล้วในแอปนั้นยังสามารถร่วมกิจกรรมล่าของรางวัลกันด้วยติดไม้ติดมือกันนะครับโอเคแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับก็สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเพจนะครับ
ใช่ครับ
Puma 2 Thailand รวมถึงช่องทางเว็บไซต์นะครับ
ใช่
pumathailand.com แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับช่องธีรวัฒน์กรุ๊ปฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe แล้วก็เจอกับพวกเรานะครับในคลิปถัดไปได้อีกนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ